หมอลำใจเกินร้อยถูกสั่งกักตัวบอยศิริชัยยันคิวงานยังคือเก่า แอนอรดีรับงานอุดรธานีเรื่องราวเป็นจั่งใดมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ หลังจากคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลครั้งที่2ของหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยผ่านไปเรียบร้อย หลังจากนั้นมีเรื่องมีราวตามมาคนในวงของหมอลำใจเกินร้อยติดโควิด2คน จึงเฮ็ดให้บอยศิริชัยประสานเจ้าที่สาธารณสุขให้เข้ามาตรวจสอบในคณะหมอลำว่ามีไผติดอีกบ่ แล้วก็สั่งกักตัวศิลปินในหมอลำใจเกินร้อยทั้งหมด บอยศิริชัยก็ออกมาไลฟ์สดบอกว่างานทุกอย่างคิวยังเป็นปกติอยู่ยังบ่มีเปลี่ยนแปลงแต่ก็ต้องเบิ่งอาการของทีมงานใจเกินร้อยว่าสิมีผู้ใดมาติดโควิดอีกบ่ ก็ต้องเบิ่งต่อไปอย่างใกล้ชิด เพราะว่าถ้ามีไผมาติดโควิดเพิ่มเติมหลังจากที่มี2คนติดไปแล้ว ก็สิมีผลกระทบต่องานของบอยศิริชัยแน่นอนก็เป็นกำลังใจให้ บอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยสิผ่านพ้นไปด้วยดีหลังจากงานเปิดฤดูกาลที่ผ่านมา สำหรับคิวงานของแอนอรดีมื้อนี้วันที่3กุมภาพันธ์2565ไปรับงานที่ร้านโฮมบาร์ในจังหวัดอุดร อำเภอสามพร้าวจังหวัดอุดรธานีที่เป็นร้านอาหาร จองโต๊ะขายบัตรเนาะครับ หัวค่ำก่อนสิออกงานแอนอรดีก็ไลฟ์สดรวมทั้งถ่ายภาพ ต่างๆ ช่วงที่ไลฟ์สด กับชนกับบอยศิริชัยกำลังไลฟ์สดอยู่ที่ สำนักงานทางจังหวัดสารคามแฟนๆเพจของบอยศิริชัยกับแอนอรดีต่างแซวกันไปกันมาบอกว่าให้ ทางบอยศิริชัยงดไลฟ์สดเพราะว่า ไปชนกับแอนอรดีเป็นการแย่ง FC ซึ่งกันและกัน หลังจากจบงานที่จังหวัดอุดรธานีทางแอนอรดีก็สิเดินทางไปทางกรุงเทพมหานคร รับงานรับเชิญกับ หมอลำคำผุนร่วมมิตรแต่เป็นการรับเชิญบ่ได้ไปขึ้นเวทีเป็นถาวร หมอลำใจเกินร้อยช่วงนี้ก็วิกฤตจักหน่อยมีอุบัติเหตุทางด้านเชื้อโรคอิหยังต่างๆคนในวงติดเชื้อแน่เนาะครับ ก็หวังว่าสิผ่านพ้นไปด้วยดีแล้วก็ให้กำลังใจกับแอนอรดีตอนที่ลงมาจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้ก็เป็นศิลปินอิสระ ไปไสมาไสก็ได้เนาะสิโผล่ไปนั่นไปนี่แน่ก็บ่เป็นหยังอะเนาะสำหรับแอนอรดี สำหรับไผเห็นว่าข้อมูลบ่ถูกต้องหรือมีความคิดเห็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์มาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้าจังมาพบกันใหม่สวัสดีครับ